สวัสดีครับ ผมไซตามะเซนเซเออไซตามะไม่ใช่เสียงแบบนี้นี่ ฮีโร่มันไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับ ผมไซตามะเออไม่เอาดีกว่า สวัสดีครับผมไซตามะไม่ไม่ไม่ สวัสดีครับ เอ่อผมไซตามะ วันนี้ผมจะมาเกลียนคนไซตามะไม่ใช่เสียงแบบนี้ เอ่อ ฮีโร่ไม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 ่เราจะฮีโร่ทำไม ฉันฉันขอทำเสียงหล่อเลยนะกันนะ ถึงว่าฉันจะไม่ใช่เสียงหล่อก็ตามเถอะผมไซตามะ วันนี้ผมจะลองไปดู reaction เมื่อคนเห็นผมหัวโล้นจนน่าตบนะครับ เอาไปดูกันเลย โอเค ขอทำเสียงธรรมดาเลยนะกันเดี๋ยวผมขอไปดูเหมือนกันว่า ช่วงนี้มีคนซื้อชุดไซตามะเยอะเหมือนปอจะ ชิบหายละ เออ ไม่มีคนสนใจผมเลย <coughs> มามาดู สวัสดีครับ สวัสดีฮะอู้นี่มันท่าฉันนี่ แต่ผมไม่มีท่านี้ เอ้ย ไปยืนหล่อๆเขาหน่อยดีกว่า มาร่วมวงกับเขาซะงั้น เฮ้ยมาเรามาร่วมวงกับเขาซะงั้น ว่าห้องนี้จะไม่มี ใครชื่นชอบไซตามะเซนเซเลยนะครับ ไซตามะเซนเซ เออ เออ เออก็แค่สะกิดนะนะ ก็แค่สะกิดปัดฝุ่น ปัดฝุ่นหน่อย อ่ะสะกิดมาก แต่ผมบอกก็แค่สะกิด เขาบอกผมเป็นเพื่อนด้วยอะไรกัน โอ้ก็แค่สะกิดอัน ก็แค่สะกิดอะครับผมก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ปัดฝุ่น ปัดฝุ่น อย่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อะไรคะเออจะ ไม่ได้ฟังผมพูดอย่างนั้นไปละไม่อยู่แล้ว โอเคนะครับ อีกอย่างเลยที่ผมลืมไปนะครับ คือช่องเราเนี่ยทำเกี่ยวกับอนิเมะใช่ไหม ผมก็เลยเล่น Free Fire ที่เขา collab กับ One Punch Man นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดอีกทีหนึ่ง เข้าไปรีวิวเลยนะกัน โอเคนะครับ เรามารีวิวตรงไหนดี ซึ่งชุดของผมนะครับ อ่า ชุดไซตามะนะ ก็ผมเนี่ย เอออืมสวัสดีครับ โอเค คือหัวมันจะเรืองแสงปิ้งปิ้งด้วยนะ แล้วก็ตรงหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนเพราะว่าเป็นหน้าของตัวละครในเกม Free Fire เนาะ แต่ผมก็อยากให้เขาเอาหน้ามาใส่เหมือนกัน อย่างผ้าคลุมนะครับ ถ้าเราปรับเป็นกราฟิกสูงสุดเนี่ย มันจะดูสมจริงกว่านี้นะ แต่ผมปรับเป็นมาตรฐาน มันก็เลยดูแข็งๆไปหน่อย เอาเอาหลักค้างค้าง แล้วก็จุดที่ผมคิดว่ามัน ไม่ค่อยเหมือนก็น่าจะเป็นที่หน้าอย่างเดียวแล้ว แต่สีผิวที่มันดูแปลกๆนะ เพราะเป็นสีผิวของตัวละคร ก็หลังจาก มันก็ไม่มีอะไรที่อะไรนะ เพราะว่าถุงมือรองเท้าเข็มขัดก็ เหมือนตามอนิเมะเลยนะครับ แต่ผมอยากให้คนที่ปรับมาตรฐานเนี่ย <laughs> ดูมีผ้าคลุมที่สมจริงกว่านี้นะ เดี๋ยวผมไม่มีท่าไซตามะนะครับที่จริงมันยังมีหมัดอีกโอ้โอ้โอ้หลวงพ่อเฮ้ยเราเจอแก๊งเดียวกันหวัดดีเพื่อน ทำอะไรเอหนุ่ม ปัดฝุ่น ปัดฝุ่น ไม่ต่อยฉันนะฝุ่นมันเปื้อนนี่ อะไรก็มาดิครับก็มาดิครับอืมก็มาดิ ก็มาดิครับ มาดิเอ้ยมาดิมาดิหลวงพ่อเฮ้ยเจ้าหลวงพ่อ หลวงพี่ หลวงพี่ เจอหลวงพี่ หลวงพี่ ใส่กับหลวงพี่ ใส่กับหลวงพี่อืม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  ซึ่งสุดชุดไซตามะนะครับ โดยรวมแล้วผมเนี่ยติดแค่ตรงหน้านะ ถ้าเขาเอาหน้าที่คล้ายๆกับไซตามะมาใส่หน่อยก็น่าจะดีนะครับ แต่ข้อเสียชุดนี้คือมันไม่สามารถแยกกันได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็นแอนิเมชันที่ผมชอบแล้วก็ยินดีที่จะเติมมันนะครับ ก็อันนี้ก็คือถุงมืออะไรพวกนี้เหมือนหมดเลยนะครับ แต่เสียตรงที่ไซตามะมาจับปืนเนี่ยนะ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะอืมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับลาไปกับหลวงพี่นะครับหลวงพี่ สวัสดีครับ โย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  โยโยอืม